สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่การแข่งขัน PMGC 2024 นะที่มาเลเซีย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลุ่มแรกที่แข่งขันเนี่ยคือทีมแวมไพร์เดี๋ยวผมพาไปดูสนามเลยว่าสถานที่จะเป็นยังไงบ้างไปกันเลยครับ นี่งาน อ่ะตอนนี้เราอยู่ในตึกกันที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเล้าแล้วก็เป็นสถานที่พักของนักกีฬาบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็สถานที่จะเป็นยังไงไปครับไปดูกัน นี่เรากำลังจะเข้าไปที่เล้าของนักกีฬาและซ้ายมือนี่เลย มันจะเป็นโซนสำหรับตักอาหารแล้วอาหารรอบนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยนะเพราะว่าต้องมีตั๋วแต่ละทีมจะมีตั๋วให้5ใบต่อวันแล้วก็เข้ามากินกันได้ นี่เราดูบรรยากาศได้เลยเดี๋ยวรอตอนที่แบบนักกีฬามาพักกันจริงๆเดี๋ยวผมจะเก็บ insert ให้อีกทีนึงให้ดูบรรยากาศคร่าวๆกันตอนนี้ผมมากันเช้าจัดให้ดูกันเลยครับ อ่ะแล้วก็จบไปแล้วสำหรับที่พักนักกีฬาและของโค้ชนะของทุกทีมทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดู main stage กันบ้างเอาจริงๆอยู่ตรงเนี้ยก็แอบเห็น main stage แล้วว่าแบบเป็นยังไงลองดูแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศข้างล่างว่ามันจะเป็นยังไงนี่ ทุกคน เราอยู่กันที่ main stage แล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่าสมชื่อจริงๆสำหรับ งาน World ส่วนตัวคือผมชอบมากเพราะว่า ให้ดูเลยธงข้างบนนี่คือแบบ ยิ่งใหญ่จริงๆนี่คือ งานระดับโลกจริงๆเดี๋ยวผมจะเก็บ insert ให้ดูว่าแบบมุมแต่ละทีมเป็นยังไงไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันก่อนเลยดีกว่ามาโชเวฟ เป็นไงบ้างเมื่อกี้เห็นติวแผนอยู่กับโค้ช พร้อมไหมวันนี้
พร้อมครับ
โอเคครับ นี่ ดูสิแล้วอีก 2คนไปไหนอัน
ครับ อ๋อไปห้องน้ำครับ น้องปวด
นี้เดี๋ยวเราจะต้อง scrim ก่อนถูกไหม2 แมตช์
ใช่ใช่มี scrim 2แมตช์แต่น้องปวดท้องครับไปห้องน้ำสโตนกับโทนี่
โอเคเดี๋ยวเราไปดักอีก2คนหน้าห้องน้ำเลยเข้าชาร์จอีก2คนนั้น IGL กับ Attacker มือหนึ่งนะครับ เจอละ พร้อมไหมวันนี้
พร้อมครับพร้อมพร้อม
พร้อมไหม กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
โอเคเดี๋ยวเราดูผลงานกันครับ
4วัน ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชาร์จโทนี่กันต่อเดี๋ยวเรามันเดินออกมาจากห้องน้ำก่อน ก็คือตอนแรกพี่จะสัมภาษณ์ว่า skill การยิงเนี่ยพอสูสีไหมแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ก็คือเข้าห้องน้ำนานมากตอนนี้พร้อมไหมดีกว่า
เกิดอาการท้องร่วงนิดหน่อยครับ
<laughs> โอเคพร้อมอยู่ใช่ไหมวันนี้
พร้อมอยู่ครับพร้อมอยู่
โอเคครับสู้ๆครับ
เจอกันในแข่งครับผม Day one ก็ต้องที่หนึ่งครับ
เจอกัน โอเค ตามนั้นครับทุกคนน้องยังไหวอยู่สำหรับคลิป on tour ในครั้งนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ stage แล้วก็สถานที่พักของโค้ชแล้วก็ analyst ก็ฝากเชียร์ทีมไทยทั้ง 2 ทีมด้วย FaZe Clan แวมไพร์ในการแข่งขัน PMGC ในครั้งนี้ ผมเชื่อว่าน้องๆทำเต็มที่แน่นอน รอดูผลงานได้เลยเจอกันครับทุกคน